ยอ ตั้งอยู่กลางทะเลสาบสงขลา เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและธรรมชาติที่สำคัญ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการประมง และวันนี้นะคะ หนังตะลุงหญิงแอนจะพาทุกคนมาดูการทำประมงพื้นบ้านกันกลางเกาะยอ ตามมาเลยค่ะ นี่คือการทำประมงพื้นบ้านนะคะ พี่ชาวประมงนะคะก็จะมีทุ่นนะคะ ซึ่งผูกด้วยอวนนะคะ แล้วก็มีแกนลอนสีเหลืองเพื่อที่จะเป็นหลักเขต ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่กลางทะเลเกาะยอนั่นเองนะคะ แล้วก็นั่งเรือหางยาวกันมานะคะ แล้วก็จะมีเรียกว่าถังนะคะไว้ใส่ปลากุ้งหอยปูปลาที่พี่เขาหาได้ และวันนี้นะคะเรามาลุ้นและก็มาให้กำลังใจกับทีมงานนะคะ กับพี่ชาวประมงนะคะว่าสามารถที่จะหาปลากุ้งหอยปูปลาได้จำนวนเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้พี่เขากำลังเรียกว่าภาษาใต้ก็คือสาวอวนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ